ฮะ
คั่วให้แน่
ข้าวคั่ว
เขากลัวใส่ระเบิดที่ ยังบ่มา วุฒ ดูอยู่ข้างๆนี้วุฒมาหายพ่อหน่อย
อ่าฮะ ข้างไหน
ห้องข้างๆปลูกก๋วยเตี๋ยว อยู่ข้างในอ่ะมีไหม แม่บ้านเห็นไหม เออเห็นแล้ว
หอยกินหอย
เพชร มันหอยต่อยก้นจูบ
นี่
มันรสอ่ะ ไม่หิวข้าว
เขาคำใหญ่มาก กินคนเดียวนะเนี่ยถ้วยเนี่ย
สวดดิสวดข้ามยังไงแหม ตาพักสวดข้ามยังไงแหม
หอยนี่เดี๋ยวเราเราก็ดูด้วย
ฮะ
ดูด้วย
นี่
นี่อ่ะดูดได้นะ แต่ดูก็ดูก็เป็น
หอยต่อยก้นจูบเนาะ
หนู
เป็นหนึ่งข้าวให้พ่อกัน
ในเขาเยอะ
เลิศจัง
เป็นหนึ่งข้าวให้พ่อแล้วมากินต่อ
นี่
ดอกสุดท้ายเน้น
อันนี้เน้นๆเนอะ นี่อ่ะ
ๆคอส
แม่ห้างแม่ห้าง แม่ห้าง เฮ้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  เฮ้เฮ้ ปลื้มใจจังเมื่อเจอแม่ห้างจ๊ะจริงจางจ้ามาจ๊ะจริงจางมาจ๊ะจริงจางมาจ๊ะจริงจางจ้ามาจ๊ะจริงจางมาจ๊ะจริงจางมาจ๊ะจริงจางหล่อนนั้นนะอายุอาไฟแล้วก็เกินสาวสองหน้าตาท่าทางก็เท่แถมมีเสน่ห์เป็นกองเจ้าของเดิมไม่เคยครอบครองก็ปล่อยให้น้องมาได้ไงกันเอ้าเจ้าของคนเดิมก็ปล่อยให้น้องมาได้ไงกันมองกันนะจ๊ะพิมพ์ใจมองไหนแล้วก็ดูว่าฝันปืนไฟของลายแหลกลาน